สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ตั้งพักหน้าจอของกล้องติดรถยนต์รุ่นใช้ปุ่มกดด้านข้างนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นใช้ปุ่มกดด้านข้างส่วนมากเมนูจะคล้ายๆกันนะครับสำหรับกล้องรุ่นที่เป็นเมนูคล้ายๆกัน วิธีการตั้งค่าตามนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราขับรถอยู่นะครับ กล้องบันทึกอยู่ให้เรากดหยุดบันทึกก่อนนะครับ กดปุ่มโอเคนะครับ ตามด้วยกดปุ่มเมนูด้านล่างนะครับ สองครั้งนะครับ จะมีเมนูขึ้นมาเป็นการพักหน้าจอนะครับ ให้เลือกที่เมนูพักหน้าจอนะครับ กล้องแต่ละรุ่น เมนูตรงนี้อาจจะเขียนไว้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นประมาณ พักหน้าจอหรืออะไรประมาณนี้ครับ ให้เลือกเข้าไปครับ เสร็จแล้วเราจะเห็น การตั้งค่าจะมีปิดนะครับกับเวลานะครับ ถ้าเราเลือกเวลาในการตั้งค่าพักหน้าจอความหมายคือ ถ้าเราเลือกหนึ่งนาที เราเปิดกล้องมาครบหนึ่งนาทีจอจะดับไปนะครับ เป็นการพักหน้าจอนะครับ ส่วนการบันทึกจะยังบันทึกอยู่ นะครับ ถ้าเราเลือกปิดจอจะแสดงตลอด เวลานะครับ คือจอจะไม่ดับไปนะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ลูกค้าต้องการพักหน้าจอหรือไม่พักหน้าจอลูกค้าตั้งเองได้เลย ในที่นี้ผมเลือกเป็นปิดนะครับ จอจะติดตลอดเวลานะครับ พอเลือกเสร็จนะครับ ก็กดเมนูออกไปที่ กล้องนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเคเพื่อให้กล้องบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ ลูกค้าต้องการตั้งพักหรือไม่ต้องการตั้งได้เลยครับ